เจ็ดคนน่ะ หัวมุ้งหลังเดียว
อยู่หลังเดียวจะเป็นเอา
โอ้ เนาะพี่น้อง นอนนำกันแบบนี้ห้าคนเลย
เออ เจ็ดคนเนาะ ห้าคน
เอา เจ็ดคนเนาะ
เออ
เอา อันนี้แม่นหยังอันนี้นะ ผ้าเสื่อคือแม่นหยัง
เสื่ออีเวียด
ฮะ
เสื่ออีเวียดสมัยตะกี้
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะตอนนี้หั้นเฮาก็ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านเนาะ หรือว่ามีผู้แนะนำเฮามา กะเคสนี้เนาะ เป็นเคสที่ว่าหนักพอสมควรนั่นแหละ เพราะว่าเฮาก็เคยเห็น <coughs> ผ่านจากช่องอื่นแวบๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เห็นอยู่ ก็ยังบ่ได้รับการช่วยเหลือเทื่อนะ เพิ่นก็เลยว่าอยากให้เฮามาสัมภาษณ์เบิ่งเนาะ ว่าพอจะช่วยเหลือได้ส่ำใดหั้นนะ ก็เพิ่นว่าทุกข์ยากอีหลีเนาะ ก็เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าเฮายังบ่ได้เข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นเทื่อ ก็เป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยจะเข้าไปสัมภาษณ์เบิ่ง ก็โอเคเนาะพี่น้อง เป็นแนวใดเฮาก็เข้าไปฮู้จักรายละเอียดกับครอบครัวนี้พร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเฮือนหลังน้อยๆ แล้วก็ฝาเฮือนก็ถือว่าผุพังพอสมควรเลยเนาะ นี่ เป็นเฮือนสู่ดินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เนื่องไปทางเบื้องซ้ายบ่าวลีอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ปีหน้าใช่เนาะ เดินไปทางนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปเบิ่งทางข้างเบิ่งเนาะ หลังคาก็เป็น นี่พี่น้อง โอ้ บ่อนนี้ก็เอาผ้ายางมาใส่เนาะ แล้วก็นี่หลังคาเนาะ สำหรับหลังคาก็คือโดกพอสมควรเลยเนาะ เนาะ ก็สำหรับอันนี้เป็นทางข้าง ส่วนทางหลังก็คือติดกับฮั้วของผู้อื่นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ อ๋อ นี่เพิ่นจะเอาอันนี้มาปกไว้เนาะ ผ้าเรือฝาเฮือนเนาะ ตัวนี้เนาะ เขาจะเอามาปกไว้นี่เนาะ นะพี่น้อง เป็นเฮือน เฮ้ย เป็นเฮือนน้อยๆ เท่าเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดเฮาก็เข้าไปลมรายละเอียดนำเจ้าของเฮือนเพิ่นเลยเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดีนะ
สบายดี
<laughs> โอ้ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อันขออนุญาตถามได้ อันเจ้าชื่อหยังเกาะ
คำเผย
คำเผยเนาะ อายุจักปีเกาะ
อายุมา 50
50 เนาะ อ๋อ อ้ายคำเผยเนาะพี่น้องเนาะ อายุ 50 ปี อันนี้แม่นเมีย
อ๋อ แม่น อ๋อ
อ๋อ เพิ่นชื่อหยังเกาะ
นางเทีย
นางเทีย
เออ
อายุจักปีเกาะ
อายุ 48
48 ปีเนาะ อันไทเฮือนเฮานี่มีนำกันจักคนเกาะ อยู่นี่นะ อยู่เฮือนหลังนี้
มีเจ็ดคน หมดมันจะคนกับภาษานี้
อันอยู่เฮือนนี่นะ
อยู่เดียว
จักคนก็
7 คน
7 คน
นี่แหละ
1 2 3ลูก5 คนน่ะ
เออห้า
ใส่อีก2 คนไปทางไหน
อันนำหอยสามสี่ห้าหก
ผู้นี้ก็แม่น
เออคนนึงอยู่จีนพุ่น
ผู้นึงไปเฮ็ดสวนกล้วย
เนี่ยซ้ำนี้ไปอยู่จ้างจีนพุ่น
โอ้ลูกชายอ่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เออซ้ำนี้อีเนี่ย
โอ้
ไปจ้างรางวัลที่พระหัตถ์พุ่น
ซ้ำนี่นะ ซ้ำผู้น้อยนี่เนาะ
เออเออเออ
เออไปจ้างแล้ว
เออไปจ้างเป็นรางวัลที่ประกาศพุ่น
อ๋อเดี๋ยวนี้มันยังอยู่นี่ก็คือซ้ำนี่
เออ
เจ้าเจ้าเจ้าแล้วอาชีพเฮานี่เฮ็ดหยังก็
ใช่
เฮ็ดให้ อ๋อปีนี้ได้เข้าจักกระสอบปีนี้
โอ้แม่บินได้10 ปีแล้วได้10 กระสอบ
10 กระสอบเอาคือได้น้อยแท้
บ่ได้เฮ็ดโอ้
เป็นหยังบ่ได้เฮ็ด
เป็นเฮ็ดยนจะเป็นยนสุขภาพอ่อนเพลียนั่นมีเท่านี้ได้เฮ็ดหยังหนักก็บ่ได้
โอ้เป็นหยังก็
เป็นวัณโรค
โอ้วัณโรค
ตักได้ตักพ้นก็บ่ได้
แม่เฒ่านะ เราอายด้วยซะนะ
เฮาก็เป็นคือกัน
เป็นคือกันวัณโรคเนาะดีแล้วเดี๋ยวนี้
ดีก็ดีว่าเฮ็ดหนักบ่ได้
อ๋อทั้งสองคนนี่ดีหมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเดี๋ยวนี้ดีแล้วเฮ็ดหนักบ่ได้
แต่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เนาะ
บ่ได้
บ่แข็งแรงอ่ะ
มันบ่แข็งแรงอ่ะ
อ๋อลูกผู้ทมิตนี่ชื่อหยังก็
อันนี้ชีวิต
ผู้นี้ชื่อหยังก็
อันนี้มัน
มันชื่อปอกนะ
นางอันนั้นนางมนอันนี้
นางมนเนาะแล้วผู้สุดท้ายนี่เด้
อันนี้มันปอก
ปอกผู้นี้เด้
นางมอน
นางมอนเออได้เข้าโรงเรียนบ่
ข้าวมดนี่
เข้าหมดเนาะเออปอหยังผู้นี้นะผู้กลางๆนี่
นี่พอสอง
นางมนเนาะปอหยัง
ปสอง
ปสองนางปอกเลยปอหยัง
ปหนึ่ง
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 ปหนึ่งอ้าวสองคนนี่ปหนึ่งคือกันเนาะ
สองปีอ๋อบนสองปีอีอย่างเนี่ย
แล้วผู้อันไปจากอยู่สวนกล้วยพุ่นได้อันได้เข้าโรงเรียนบ่
อันนั้นก็จบป10ป4โอ้
จบป4
เออมันก็ออก
แล้วออก
ไปไปชกเงินพาสกข้าวจกน้ำกินโอ้
อ๋อ
ออกไปชก
เจ้าเจ้าเจ้า
อ้วนอ้วนอยู่เตียงอัน
แล้วอันน่ะอายอันเราเฮือนนี่ อันนี้เป็นเฮือนเฮาเนาะนี่เนาะ
เออแม่นโอ้
อยู่นำกัน7 คนเนาะ
เออ7 คน
ว่าเป็นเฮือนน้อยๆแต่ว่าอยู่หลายคนเนาะ
จะเป็นแล้วเนาะ
เป็นได้เฮาก็มีแผนสิสร้างเฮือนบ่
นี่
เจ้า
เอามองมีก็มีตัดเอาไม้
อ้นไปเช้า
ธรรมดามาปลูกน้อยทำนี่แหละ
เออ
เฮ็ดกวางให้ง่ายกินบ่ได้ก็มีไผตัดมีไผแบก
เจ้าก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
เม็ดนักก็บ่ได้
ถ้าว่าเฮ็ดเวียกหนักได้นี่เจ้าสิตัดมาเฮ็ดเอาเนาะ
เออเฮ็ดเอา
อ้วนกาไว้
เฮ็ดบ่นักบ่ได้
อ๋อ
อุ่นเส้น
ตัดได้จะว่าแบกสิบ่ได้ไม้ก็ไกลเด้
ອັນນ່າ ຂໍຖາມອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ອັນດິນເຮືອນນີ້ມັນຂອງເຮົາອະ?
ມັນດິນເຮົາ ມັນລູກຊາຍຂາຍໄປແລ້ວ ເຮົາລູກຊາຍເຈັບ ເອົາໄປປູແຂວງພຸ້ນ ມັນເປັນຈິງ ໂອ້ ກໍປາດໄດ້ສາມບ່ອນໂຈະ ແລະ ອ້າຍຜູ້ອັນນີ້ນະ ອາຍຸ 18 ປີ.
ໂອ້
ອ້າຍຜູ້ນີ້ອາຍຸ 18 ປີ ໂອ້
ເນາະ.
ເປັນສະຕິງກໍໄປສອງເທື່ອໝໍແຂວງມາ ເຈັບ ໂອ້ ເຈັບໜັກ ມັນບໍ່ໄດ້ ອາຍຸອັນເກືອບໄດ້ເດືອນໃນພຸ້ນນະ.
ເຈົ້າ.
ເອີ ເຂົາວ່າ ປົມບໍ່ໄດ້ ລູກເຈົ້າກັບມາບ້ານຊະ ເອົາກັບມາ ມານີ້ເອົາດິນເຮືອນລູກຊາຍຂາຍໄປແລ້ວ ລູກຊາຍຜູ້ ລູກຊາຍກົກ ໂອ້ ຜູ້ທີໜຶ່ງ ໂອ້.
ໂອ້ ລູກຊາຍກົກຂາຍໄປແລ້ວ.
ຜູ້ໜຶ່ງມັນຂາຍນີ້ໄປນີ້ຊື່ ເອົາໃຈພຸ້ນຢູ່ກາງບ້ານ ພຸ້ນເຕ
ເອົາ ດຽວນີ້ຢູ່ນຳເມຍຕິ?
ເມຍ ເມຍ.
ໂອ້ ຂາຍດິນວັນນີ້ແລ້ວກໍໄປຢູ່ນຳເມຍພຸ້ນ.
ເອີ ກໍໄປຊື້ພຸ້ນ ໄປຢູ່ນຳເຂົາພຸ້ນ.
ແລ້ວບັດນີ້ໄທເຮືອນເຮົາບໍ່ມີດິນຢູ່?
ບໍ່ມີ ມີກັນຢູ່ ໂອ້ ນີ້.
ແລ້ວອັນນ່າ ດິນໄຮ່ດິນນາເຮົາມີບໍ່?
ນ້ອງມີ
ຍາຍ ຍາຍແມວກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ມີ ກໍມີແຕ່ເຊົ່າດິນເພິ່ນມາເຮັດປີ.
ອໍ ເຊົ່າເພິ່ນເຮັດເນາະ.
ເອີ
ເຮັດໄຮ່ນະ.
ເອີ ເຊົ່າດິນເຂົາເຮັດເອົາ.
ປີ ເຮົາໄດ້ເສຍໃຫ້ເຂົາເທົ່າໃດປີໜຶ່ງ?
ປີໜຶ່ງ 300,000 400,000 ໂອ້.
ໂອ້
ອັນກວ້າງກໍ 500,000 600,000 ໂອ້ ອັນທຳມະດາກໍ 300,000 400,000.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ກໍໄປເສຍມັນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ລາວ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເຈົ້າ. ມັນໄປຈ້າງໄປຈັກ ບໍ່ໄດ້ເງິນມາ
ສາມຄົນ ສີ່ກັບຜູ້ຢູ່ນອກກ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ຍອມເຂົ້າກ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຫ້າຜູ້ໄປຢູ່ສວນກ້ວຍຈີນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເພິ່ນວ່າເພິ່ນນັ້ນເປັນປ່ວຍເປັນວັນນະໂລກເນາະ ທັງສອງຜົວເມຍເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໃນເຮືອນ ເຮົາຂໍເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນເຮືອນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເບິ່ງ ເຂົ້າໄປຖ່າຍເບິ່ງເດີ.
ເຈົ້າ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືທາງໃນເຮືອນຂອງເພິ່ນເນາະ ເຮົາຈະເຂົ້າມາເບິ່ງ ນີ້ ອັນນີ້ເປັນບ່ອນແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ເປັນບ່ອນນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ຢູ່ນຳກັນຫ້າຄົນເນາະ ທັງໝົດເນາະ. ໂອ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນອນນຳກັນແບບນີ້ຫ້າຄົນເລີຍ.
ເອີ ເຈັດຄົນເນາະ ຫ້າຄົນ.
ເອົາ ເຈັດຄົນເນາະ.
ເອີ.
ເອົາ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຜ້າເສື່ອຄືແມ່ນຫຍັງ?
ເສື່ອອີຫວຽດ.
ຮະ?
ເສື່ອອີຫວຽດສະໄໝຕະກີ້ ລາວຊື້ປີໄດ້ ໂອ້ ໄດ້ 20 ປາຍປີ.
ເປັນ
ແລ້ວຍັງບໍ່ເຈັບ.
ເປັນແຜ່ນ ເປັນແຜ່ນໂຟມເນາະ.
ຂາດໝົດເລີຍ ນອນນີ້ແຫຼະ.
ມຸ້ງຫຼັງດຽວມຸ້ງນະ.
ມຸ້ງມີຫຼັງດຽວນີ້.
ເຈັດຄົນນະ ຫົວມຸ້ງຫຼັງດຽວ.
ຢູ່ຫຼັງດຽວຈະເປັນເອົາ.
ໂອ້ ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນນະ ພະຍາງ ພະຍາງມາປົກ ທາງເທິງກໍພະຍາງເນາະ.
ພະຍາງ
ນັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຕົກກໍຫົວມາໄດ້ນອນ.
ເພິ່ນເອົາພະຍາງໃສ່ທາງເທິງນີ້ນະ ຝົນຕົກບໍ່ໄດ້ນອນນະ.
ແນ່ນອນ ເອື້ອນຈຶ່ງນອນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ບ່ອນເພິ່ນເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໄວ້ເນາະ.
สมควรพี่น้อง สมควร เจ็ดคนอยู่นำกันเนาะ ป้า เฮาอยู่จังนั้น เจ็ดคนนอนกลางคืนบ่เบียดบ่แคบอ่ะ
ຈຳເປັນເອົາ ມັນນອນ ຈຳເປັນ.
ຈຳເປັນເນາະ.
ຈຳເປັນ.
ຊິເຮັດກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້.
ເອີ ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ລູກ
ອັນ ບໍ່ຊັ້ນລູກສາວໄປຈ້າງຢູ່ສວນກ້ວຍຈີນຫັ້ນ ໄປດົນລະ?
ເດືອນໜຶ່ງ.
ເດືອນໜຶ່ງອະ. ໄດ້ເງິນນີ້
ແລ້ວກໍຝາກມາສອງເທື່ອ ເທື່ອໜຶ່ງ 200,000 ເທື່ອໜຶ່ງ
ແສນໜຶ່ງ. ເອີ ເພິ່ນກໍຝາກເງິນມາ
ຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ.
ຝາກມາເທື່ອ 200,000 ນີ້ເນາະ.
ເອີ ຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ.
ເຈົ້າ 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 ຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ.
ໄປຫາຜັກມາຂາຍກໍເລີຍ.
ອັນດຽວນີ້ນີ້ ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນນີ້ ເຮົາຊອກມາຫຍັງກໍດຽວນີ້ນະ ຢູ່ເຮືອນນີ້ນະ?
ມີໄປຫາຜັກຫາໜໍ່ຫາຫຍັງ ໄປຂາຍຕາມອັນໄປໜອງທານ ອັນນັ້ນພຸ້ນ. ໄດ້ເຂົ້າຫຍັງກໍມາກິນນັ້ນ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໄປແລກປ່ຽນກັນນັ້ນ.
ເຂົ້າເຮົາຍ່າງບໍ່ ເຂົ້າກິນ?
ເຂົ້ານີ້ນີ້
ເຈົ້າ.
ບໍ່ມີ.
ເຂົ້າກິນນະບໍ່ມີ?
ເອີ ມີໄປຫາຜັກກໍມາຂາຍກໍໄດ້ກໍຊື້ເຂົ້າມາກິນ
ເນາະ.
ຫາກິນເຊົ້າ ເຊົ້າກິນແລງຄືໂຫ
ຫາເຊົ້າກິນແລງ ຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳເນາະ. ຊອກເກັບຜັກຫັກໜໍ່ໄດ້ກໍໄປຂາຍ ຂາຍແລ້ວກໍໄປຊື້ເຂົ້າ ແລ້ວກໍມາສູ່ຄອບຄົວກິນເນາະ. ເດັກນ້ອຍກໍມັກໄປອະ?
ເດັກນ້ອຍມັນນີ້ສອງຄົນມັກໄປອະ.
ອໍ ສອງຄົນນີ້ເນາະ.
ເຂົາໄປກໍເມື່ອຍເດ້ ມັນໄປປ່າໄປຫຍັງ ເມື່ອຍເດ້.
ສຳລັບພໍ່ກັບແມ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ປານໃດ ເຮັດໄດ້ທຳມະດາ ເລືອກແຕ່ມີໄປຕອນເຊົ້ານີ້ແດດອອກ ຕາກແດດຕາກຝົນບໍ່ໄດ້.
ອໍ
ມາກໍເຈັບຕື່ມ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ແມ່ນ້ອຍນ້ອງກໍມັກໄປເກັບຜັກຕະຫຼອດອະ?
ແລ້ວ
ໄປຂາຍ. <laughs> ເອີ ສອງຄົນເນາະ ເນາະ ມົນກັບປອກເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ຜູ້ນ້ອຍນີ້ ປ.1 ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເທື່ອ.
ແລ້ວ
ກະແນວນີ້ ອັນ ອ້າຍ ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນເຫັນຄລິບນີ້ນະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ວຍຫຍັງກໍເປັນເບື້ອງຕົ້ນນີ້ນະ?
ເຈົ້າ.
ຢາກໄດ້ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ວຍຫຍັງ?
ເອີ ຢາກໄດ້ໂອ ຢາກໄດ້ເຮືອນໂອ ເຮືອນຢູ່ໂອ.
ອໍ ກໍຄືຢາກໄດ້ເຮືອນເນາະ.
ແລ້ວບໍ່ມີຢູ່ ບໍ່ມີໄປຊອກ ມີໄປຕັດ ມີໄປປຸ ບໍ່ມີໄປຊອກ ມີຕົງເງິນເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ກໍຄືຕອນນີ້ຫັ້ນມັນຈະເຂົ້າຍາມຝົນແລ້ວເນາະ.
ເຂົ້າຍາມລູກຝົນແລ້ວນີ້.
ຖ້າຝົນມານີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍເຮືອນເນາະ.
ຈຳເປັນ ຊ່ວງນີ້ຝົນມາກໍນີ້ຢູ່ເຂົາມີທີ່ຫ້ອງໄມ້ເທົ່າເນາະ.
ພາກັນໄປຢູ່ເຮືອນຄົນອື່ນເນາະ.
ໄປຢູ່ເຮືອນຄົນອື່ນ ໄປເຮົາເຊົາໂນ່ ໄປກໍໄດ້ເພິ່ນ.
ອໍ
ຈຳເປັນນະ.
ຈ້າ ໂອ້ ເບິ່ງບ່ອນນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ທຸກຕະຫຼອດນະ ເຈັບຕະຫຼອດນະ ພວກເຮົານີ້ ເດືອນເຈັບກໍເປັນຕະຫຼອດ. ທຸກຄົນເຮົາເຈັບດີ ເຮົາເຂົ້າໄມ່ເທົ່ານີ້ 3 ປີມັນເຈັບນະ.
ໂອ້ ເຈັບໄດ້ 3 ປີພຸ້ນນະ.
ປີແລ້ວມັນມາແຄ່ໜຶ່ງ ລູກຊາຍຕໍ່ອີກ.
ອໍ
ຈົນຕາຍນະ.
ລູກຊາຍປາດໃສ່ປິງ. ຜູ້ໃດປາດໃສ່ປິງນະ?
ໄປປູແຂວງມາສອງເທື່ອ.
ຜູ້ໃດກໍ?
ໄອ້ອ້າຍທວນນັ້ນເມື່ອກີ້ນີ້ວ່າ ອາຍຸ 18 ປີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເຫັນຕາຍໄປໄດ້ປີເທື່ອ ໄດ້ 5 ເດືອນ 6 ເດືອນ.
ຮະ?
ໄດ້ 5 ເດືອນ 6 ເດືອນມັນຕາຍນະ.
ຕາຍແລ້ວ?
ຕາຍແລ້ວ.
ໂອ້
ກໍເຈາະສີ່ບ່ອນນະ ກໍປາດເອົາມື ເຈາະນີ້ບ່ອນໜຶ່ງ ເຈາະນີ້ບ່ອນໜຶ່ງ ກໍເຈາະນີ້ຈຳນີ້ບ່ອນໜຶ່ງ ເຈາະນີ້ບ່ອນໜຶ່ງອະ.
ໂອ້
ໂອ້ ບໍ່ ມັນເສັ້ນຂາດໝົດແລ້ວກໍເຫັນນະ ເຜັດວ່າໂທ້ ນັ່ງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ກໍເຈາະສາມບ່ອນນັ້ນ ເຈາະຈຸດທີ່ສາມບ່ອນນີ້ ນອນຕະຫຼອດ ລຸກບໍ່ໄດ້. ຄົນບໍ່ໄດ້ ໂອ້
ອີ່ພໍ່ໄປປົວຜູ້ນັ້ນຢູ່ແຂວງພຸ້ນເນາະ.
ປົວແຂວງພຸ້ນ.
ແລ້ວກັບມາລູກຊາຍພັດຂາຍດິນອີກ.
ປະມານລູກຊາຍ ລູກຊາຍກົກຂາຍດິນອີກ. ເອົ້າ ມາທີ່ນີ້ວ່າ ອ້າວ ພໍ່ແມ່ເອີຍ ອັນລູກຊາຍເຈົ້າຂາຍດິນໄປ ດິນເຮົາໄປແລ້ວ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ ແມ່ວ່າໂທ້ ໃຜຍັງກໍຄາວດຽວ ໂອ້ຍ ປູລູກກໍເຈັບໃຈ ລູກກໍເຈັບອີກ ມາເຮັດເປັນອັນນີ້.
ອັນນ່າ ດຽວນີ້ນີ້ ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນຈະເອົາດິນນີ້ນີ້ ເຮົາຊິໄປຢູ່ທາງໃດຊັ້ນນະ?
ມັນມີ ມັນຢູ່ວ່າເຈົ້າເຄືອວ່າເນາະ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ຢ່າງຊອກເອົາ.
ຊອກຊື້ອະ.
ໄປລູກຊາຍນີ້ໄປຊອກຊື້ ຊອກຊື້ນຳເຂົາ.
ອໍ
ຂ້ອຍອອກປີນີ້ ໂອ້ ອອກ ມັນມີວັນຊິປູກໂອ້ຍ.
ເຂົາໃຫ້ອອກປີນີ້ອະ?
ປີນີ້ ໂອ້ ເຈົ້າຂອງ ອໍ ນີ້ເຈົ້າຂອງນີ້.
ເຮືອນລຸງຫັ້ນນະ?
ເຮືອນລຸງມັນ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຫ້ອຍສັກໃຫ້ແລ້ວ ສັກໃຫ້ແນວຢູ່ ຕອນໃຫ້ລູກຊາຍນີ້ ຂໍມັນໄປຍັງມີ ຂໍຊື້ນຳເຂົາເທົ່າໃດ?
ອັນນ່າ
20 30 ເມັດຢູ່ 30 ເມັດຢູ່.
ເຂົາເຮັດໄຮ່ກວ້າງບໍ່ປີນີ້ນະ?
ປີນີ້ກໍເຮັດນ້ອຍ.
ນ້ອຍ.
ເຂົ້າສອງລູກ.
ເຮັດຢູ່ໃສກໍ?
ເຮັດພຸ້ນ ເຮັດຢູ່ເຮືອນຄູນ ເຮືອນບ້ານ.
ຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ໄກບໍ່?
ກໍບໍ່ໄກໄປບໍ່.
ເຊົ່າເຂົາເຮັດອີກອະ?
ນີ້ໄກນີ້ໄປບ້ານນີ້.
ຫັ້ນແຫຼະ ເຊົ່າເຂົາເຮັດອີກອະ?
ເຊົ່າດິນສູງ.
ເທົ່າໃດ?
ອັນສອງຄົນມັນ 700,000 ສອງຄົນປັນກັນນະ.
ອໍ ກໍຄືມີສອງເຈົ້າຮ່ວມກັນເນາະ.
ຮ່ວມກັນ
700,000 ເນາະ. ຜູ້ລະ
350,000.
ຜູ້ລະ 350,000 ເນາະ.
ເຂົ້າທີ່ສອງ ເຂົາກໍວ່າເຂົາຊື້ເຂົ້າທີ່ສອງລູກ.
ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ບໍ່ເຮັດເປັນນັ້ນກໍຈຳເປັນ ມັນ ເຈົ້າ ລູກ ລູກຊາຍ ລູກສາວນີ້ໄປຈ້າງເງິນຈີນພຸ້ນມາເອົາເງິນມາໃຫ້ເຂົາ.
ເຂົ້າເຊົ້າກິນແລ້ວ ເຂົ້າເຊົ້ານະ ພາຄອບຄົວກິນແລ້ວ?
ຍັງບໍ່ກິນເທື່ອ.
ຍັງບໍ່ກິນເທື່ອ.
ບໍ່.
ມີແລ້ວ ເຂົ້າກິນນະ?
ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ມີ.
ມີເນາະ.
ມີ.
ເຂົ້າສານກໍຍັງມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ. ມີແຕ່ມື້ໜຶ່ງກໍຊິພາກັນໄປຊອກຜັກຊອກໝີ່ນະ. ແລ້ວກໍໄປຂາຍ ກໍຊື້ເຂົ້າສານມາກິນ. ອໍ ກິນກົມມື້ ແລ້ວກໍມື້ຕໍ່ໄປກໍໄປຊອກອີກ ຈັ່ງນັ້ນເດ້ເນາະ.
ເອີ ເປັນນັ້ນ.
ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ໂອ້ ສະດຸເດັກນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະໂອເຄ ວ່າຊັ້ນກໍເຮົາຈະຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເອົາເງິນໃຫ້ເຈົ້າໄປຊື້ເຂົ້ານະ ໄດ້ຈັກໂລກໍເອົາ ກໍຄືເຮົາມີເງິນຈຳນວນໜ້ອຍໜຶ່ງ ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ຫຼາຍ ຈຳນວນຢູ່ 100,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຈະໃຫ້ເພິ່ນໄປຊື້ເຂົ້າມາສູ່ເດັກນ້ອຍກິນນະເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກະເງິນສ່ວນນີ້ຫັ້ນເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນສົ່ງມາ.
ເຈົ້າ.
ກໍຄືແມ່ອຸດອນ ແລ້ວກໍແມ່ກາໄຊຢູ່ທາງສະຫະລັດພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຝາກມາໄວ້ນຳເຮົາ.
ເຈົ້າ.
ເຮົາກໍມາຊ່ວຍ ຂອບອົກຂອບໃຈເພິ່ນເດ້.
ເຈົ້າ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈເພິ່ນເດ້. <laughs> ນ້ອຍຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ທັງສາມຄົນເດີ.
ອັນນີ້ໂຄງການແພດເນາະນີ້.
ອໍ
ແລ້ວກໍ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ປີໜຶ່ງເຂົາກໍຈ່າຍສອງເທື່ອເງິນ.
ອໍ ເຂົ້າໂຄງການແພດເນາະ.
ເອີ ຈ່າຍສອງເທື່ອ ວ່າກໍຊື້ເຂົ້າກິນນັ້ນເນາະ.
ເນາະ.
ປຶ້ມທີ່ລຶກທີ່ໂຊນ.
ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ ບໍ່ຕ້ອງດື້ເດີ. <laughs> ກະໂອເຄເດີ ວ່າຊັ້ນ ກະຖ້າຫາກມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຊ່ວຍມາ ເຮົາກໍຈະເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອເດີ.
ເຈົ້າ.
ເຮົາຈະໄດ້ຂໍຕົວກັບກ່ອນມື້ນີ້ນະເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວໂຊກດີ.
ເຈົ້າ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເອົາກັບກ່ອນ. ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຮູ້ລາຍລະອຽດຂອງຄອບຄົວນີ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍຄືເພິ່ນນັ້ນມີໂລກສ່ວນຕົວເນາະ ທັງຜົວທັງເມຍ ກໍເປັນວັນນະໂລກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາກໍຫາຍຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງກໍບໍ່ມີດິນມີດອນມີຫຍັງ ເພາະວ່າຕອນທີ່ເພິ່ນໄປປົວລູກຊາຍເພິ່ນນັ້ນ ກັບມາແລ້ວລູກຊາຍກົກຫັ້ນຂາຍດິນເນາະ ກໍເລີຍວ່າເຮັດໃຫ້ດິນເພິ່ນນັ້ນບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ເນາະ. ສຳລັບປີນີ້ເພິ່ນກໍຈະໄດ້ຊອກເບິ່ງຊື້ທີ່ດິນເນາະ ໂດຍການທີ່ວ່າຫວັງເພິ່ງພາອາໄສຈາກລູກຊາຍຜູ້ໜຶ່ງກັບລູກສາວຜູ້ໜຶ່ງອີກເນາະ ໄປຮັບຈ້າງຢູ່ສວນກ້ວຍຈີນຫັ້ນນະ. ກໍຖ້າຫາກວ່າເພິ່ນໄດ້ເງິນມາ ເພິ່ນກໍຈະຊອກຂໍຊື້ດິນນຳຊາວບ້ານເນາະ. ກໍສະດຸເດັກນ້ອຍນຳເນາະ ສອງສາມຄົນ ເຮົາກໍເລີຍຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນໄປເບື້ອງຕົ້ນ 100,000 ກີບເນາະ ເອົາໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນໄປຊື້ເຂົ້າກິນ. ຊຸມື້ກໍຄືຊອກເຊົ້າກິນຄ່ຳເນາະ ຊອກໄດ້ມາກໍຊື້ເຂົ້າກິນກໍໝົດໄປນະ. ກໍສຳລັບມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນໄປ 100,000 ກີບ ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ກໍຄືທາງແມ່ອຸດອນ ແລ້ວກໍແມ່ກາໄຊ ຢູ່ທາງ USA ເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກເງິນມາໄວ້ນຳເຮົາ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຈົ່ງມີອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວເນາະ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເນາະ ສາທຸ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບເຄສນີ້ເນາະ ຖ້າຫາກທ່ານໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາຫາເຮົາໄດ້ທາງເຟສທາງລາຍ ທີ່ເຮົາຂຶ້ນໄວ້ຢູ່ໜ້າຈໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.